ป้าทุกคนหมู่บ้านสาวซีฮะ เป็นตาย้านขึ้นกว่าเก่าเนาะ ล่าสุดมีโจรเนาะขโมยรถแบบ จิว่าจั่งใดนะทุกคน คือในเฮือนแบบคนผู้อ่าผู้ป่วยหั้นนะกำลังจะเสียชีวิตนะถูกขโมยรถเนาะอะก่อนอื่นสาวซีก็ขอกล่าวว่าสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะว่าจะเป็นทางในและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวซีก็มาอยู่นำไก่นำเป็ดนำกา <laughs> คือเก่าพ่อแม่พี่น้องป้าทุกคนข่าวบ่มันบ่แม่นข่าวหรือว่าแต่อย่างใดดอกทุกคน คือคนในหมู่บ้านนี่เฮือนแคมทางเนาะแต่ว่าเลาหาป่วย แต่ตอนนี้อะก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะสาวซีก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะกับครอบครัวผู้สูญเสียหยังนะทุกคนเนาะแต่ว่าหนักไปกว่าหั้นทุกคน อ่า เสียชีวิตไปแล้วยังบ่พอรถของลูกชายลูกสาวก็โดนขโมยไปเนาะทุกคนเนาะคือแบบ คนกับคนก็ไปหลายแน่เนาะก็คือเฮือนในแคมแคมทางถนนไอ้แคมแบบข้างๆถนนนั่นแหละเนาะทุกคน คือคนก็เข้าเข้าเข้าออกอยู่หั้นนะแต่ว่าแบบว่าเพิ่นไปเฝ้าคนป่วยจั่งซี้นะทุกคน แต่บัดนี้คือคนหั้นก็คนในเรือนเพิ่นก็ชะล่าใจเนาะแบบ คือคือเผาคนป่วยนะทุกคนก็เชื่อว่าทุกคนก็แบบบ่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะเพราะเราก็มัวแต่แบบว่าเอาเบิ่งเบิ่งคนป่วยเบิ่งพ่อแม่ที่แบบอันบ่ค่อยสบายอยู่นะพอแล้วทีนี้มันบ่น่าจะเกิดนะทุกคนแต่มันก็เกิดเนาะคือก็เป็นตาสงสารเนาะทุกคนเนาะสาวสีเห็นเห็นคลิปลาวแล้วแหละ คนบ้านเดียวกันนี่แหละ คือญาติก็ญาติญาติทางทางพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าของสาวสีเองหั้นนะที่แบบอันญาติทางนั้นแหละ แต่เพิ่นหาป่วยเนาะและที่นี่ก็คือสาวสีเว้าแหละทุกคนเฮือนแคมทาง เพราะว่าตัวสาวสีเองก็เคยโดนเนาะบ้านเพิ่นก็อันอันห่างไปจากบ้านสาวสีก็ประประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละเนาะทุกคนเนาะฮอดบ่หนึ่งกิโลน่าจะประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละเนาะไปหากัน คือทุกคนเลย คือเรื่องมันเกิดแล้วบ่ฮู้ว่ามันจะเงียบไปเลยบ่เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่นะคันเวลาอ่าอิหยังเสียหายนะเราตามยากยากทุกคนเอ้ยในในในบ้านนี้คือกันคันหายก็คือหายเลยตามยากคันแบบคันแบบไผทันก็คือแบบอ่าสุดยอดเลยนะว่าแล้วก็เนาะ คันแบบจะให้ตามนี่ คือแบบนี้เด้อนี่ คันแบบมันหายตอนกลางคืนเนาะ ตื่นเช้ามาเฮาแบบบ่เห็นหั้นนะ บ่ฮู้ว่าจะไปตามทางใดเลยทุกคนเนาะ เพราะว่าหยัง กล้องกล้องวงจรปิดนี่ตัดออกเลยบ่มีทุกคนเลย แต่ว่าคันสิให้มีก็ตามร้านค้าใหญ่ๆนะมีอยู่เนาะ แบบในในบ้านในในแถวตัวเมืองอีหยังนะ แถวบ้านนอกพี่นะอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนเลย จักสิไปอ่าติดจั่งใดเนาะว่าแล้วก็มันยังบ่มีแบบแบบนั้นดอก แต่ว่าพอเกิดเรื่องนะสาวสีสงสารเนาะ สงสารคนที่โดนหั้นนะทุกคน คือแบบพอมันเกิดแล้วอะซ้ำดอกงมเข็มในมหาสมุทรทุกคน คือคือแบบว่าเราถิ่มอิหยังลงในมหาสมุทรแบบน้อยๆนะ เพื่อเราสิไปค้นหา ตื่นขึ้นมาคันบ่เห็นรถก็คือแบบหมดหวังเลยนะ สิ้นหวัง บ่ได้คาดหวังอิหยังอีก สาวสีบอกได้เลยว่าเพราะว่าสาวสีโดนเนาะ คือตอนนั้นน่ะ อ่าบ้านบ้านอ่าบ่แม่นบ้านดอก เป็นเถียงนาเนาะ คือนอนนอนไร่นอนนายามลงไร่ลงนาก็คือคือแบบนี้แหละทุกคนเนาะ ใกล้จะเข้าแบบเปิดเทอมอิหยังนะ ตอนสาวสีเรียนอยู่อ่าอ่าประมาณมหนึ่งเนาะ คือแบบรถถีบก็แบบเอื้อยเอื้อยก็ฝากเงินมาให้แหน่เนาะ แล้วก็ซื้อรถถีบแบบว่าปั่นปั่นไปเข้าโรงเรียนเนาะ ก็ประมาณประมาณอยู่ห้าหลักนี่แหละโรงเรียนบ่อนไปเนาะทุกคนเนาะ อันนี้สาวสีจะเล่าเรื่องแบบโจรขโมยจั่งซี้นะทุกคน คือแบบมันแคมทางหั้นนะ ก็บ่คิดว่าจะลักของกันเนาะทุกคน คือแบบอ่ารถจักรยานจั่งซี้นะ จักรยานปั่นก็จอดไว้ข้างลุ่มหั้นแหละ เพราะว่าตื่นมาเออเราก็ปั่นไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะทุกคน และที่นี่ คือบ่ได้ชวนหัวเมื่อนะทุกคน คือแบบคนน่ะมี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 เอื้อย มีพ่อมีแม่นอนอยู่ในหั้นนอนนำกัน แต่บ่แต่แต่บ่มีไผแบบอ่ารู้เมื่อเลยเนาะบ่บ่ได้มีไผตื่นขึ้นมาเลย ทั้งๆที่ ทั้งๆที่แบบบางคนก็เป็นคนที่ตื่นไวแต่ก็บ่รู้ แต่หลายคนก็สันนิษฐานว่าเขาใช้ยาสลบเนาะ ที่แบบมาจูดควันทางใต้ตารางหั้นนะทุกคน ใต้ใต้ถุนน่ะนะ เขาจะจูดยาสลบจั่งซี้นะทุกคน และพลิกไปกว่าหั้นนะทุกคน สายมุ้งนะถูกตัดทุกคนเลย สาวสีบ่ฮู้ว่าจักเขาจะสื่อถึงหยังเนาะ สายมุ้งถูกตัด แล้วก็ไอ้ที่ปลาปลาที่ย่างแห้งไว้ อ่าไว้กินหั้นนะ เขาเจ้าก็เอาเอามาลงลงมาปะไว้บ่อนบ่อนทางลงบ่อนใกล้กับบันไดเนาะวางไว้หั้นมีมีมีไอ้ผ้าอีโต้เนาะก็วางไว้หั้นหั้นนะทุกคนบ่ฮู้ว่าคือแบบคันแบบเขาจะไอ้เฮ็ดอิหยังบ่ดีบ่ร้ายยกครัวก็คือแบบไปเลยนะก็บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่อิหยังเลยนะทุกคน ทุกคนเว้าแบบบ่อายเนาะ ตื่นเช้ามาพอเห็นเรื่องนี้เกิดนะทุกคนสาวสีจนเช็กเบิ่งเจ้าของเนาะว่าเอ้ยฉันถูกข่มขืนอิหยังไปบ่อิหยังมันถึงจะขนาดนี้เป็นคนที่รับยากที่สุดแล้ว พอแบบเกิดเรื่องจั่งซี้บ่รู้เมื่ออิหยังเลยหั้นนะทุกคน จนเช็กเบิ่งตัวเองเนาะเช็กเบิ่งก็บ่รู้แล้วบัดนี้ทุกคนเนาะเพราะว่า เอ๊ะ ไอ้ที่แบบคันสิว่าเขาข่มขืนแล้วมันมันมันเป็นจั่งใดอาการก็ยังก็ยังแบบย้านหั้นนะทุกคนย้านไปเบิดเอ้าโตโตเองนี่ย้านแบบ เพราะว่าเขาจนขึ้นมาฮอดอ่าเถียงนาหั้นนะทุกคน คือเถียงนานั้นบ่ได้มีประตูอิหยังมันก็คือโล่งเบิดเลยหั้นนะทุกคนเนาะคือเถียงนาชาวบ้านธรรมดานี่นะคือเรานอนไร่นอนนาก็คือแบบโล่งไปเลยนะบ่มีประตูคั่นบ่มีหยังเลยหั้นนะทุกคน คือกางมุ้งคือก็คือกางมุ้งเลยหั้นนะแล้วพอทีนี้อู้ยว่ะพากันตกใจแบบพากันคิดแล้วคือตามตามบ่ได้เลยนะจะไปแจ้งอิหยังก็บ่ได้แบบ คือมันบ่มีหวังนะบ่รู้ว่าจะไปจั่งใดเนาะคือไปแจ้งก็ก็ส่ำนั้นแหละเพิ่นก็ตามบ่ได้ดอกเพราะว่าบ่ได้มีกล้องวงจรปิดเนาะบ่รู้ว่าไผแน่บัดนี้ หลักฐานหลักทงหลักฐานอิหยังมันก็บ่ได้ง่ายๆคือแบบทางคือทางเขาเจ้าเลยเนาะทุกคนเนาะเออมันต้องตามจากกล้องวงจรปิดร่องรอยอิหยังเออมันแบบมีพอมีให้เห็นเนาะที่แบบอันทางฝั่งไทยก็เพิ่นตามง่ายง่ายแต่พอมาเบิ่งอันทางของเจ้าของนะโอ้ยากทุกคนเอ้ยสาวสีบอกเลยว่ายากพอมันเกิดเรื่องแล้วก็โอ้จักสิว่าจั่งใดอ่าจักรยานปั่นไปโรงเรียนก็บ่มีบัดนี้ค่ะทุกคน มีโอ๊ย มีบางมื้อโอ๊ยไก่ตอดกันเนาะมีบางมื้อก็ย่างเอาทุกคนเลย เดินเอาหั้นนะเดินไปโรงเรียนประมาณห้าห้าหลักเนาะมันจะออกไปประมาณเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็แบบครอบครัวกันเนาะทุกคนเลยเฮ็ดไร่เฮ็ดนากินมันก็ช่วงนั้นก็อ่าทุกข์ยากแน่เนาะเงินคำก็อืดๆอยู่ทุกคนเลย คือได้เงินมาเล็กๆน้อยๆก็ถือแบบถือว่ามีมีเงินหน่อยหนึ่งก็ถือว่ารวยแล้วนะคนตะกี้นะ มันก็ส่ำตะกี้มันดนเนาะสาวสีก็ยังน้อยอยู่นะ และที่นี่พอไปสำรวจเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ไปสำรวจเบิ่งพื้นที่บริเวณนี่นะ มันจะมีฝั่ง ฝั่งตรงกันข้ามน้อยหนึ่ง มันจะมี อ่า ต้นไม้หรือว่าแบบเป็นพุ่มไม้เนาะ มีฮอยตีน ฮอย ฮอยตีนคนนั่นเต็มอยู่ทุกคนเลย ก็มีซองบุหลอกบุหรี่ เอาง่ายๆก็คือเขานะมานั่งเฝ้าตั้งแต่หัวแลงนะทุกคน มานั่งเฝ้าว่า อ่า ตอนกลางคืนหรือว่าตอนหยังว่าเราจะนอนหรือว่าเราไปไสแน่ คือเขาสอดแนมเราอยู่นะ อันนี้คือตอนครอบครัวสาวสีโดนเนาะ แต่ว่าอันนี้หั้นติทุกคน มันบ่แม่นว่าบ่มีคนในไอ้ที่ อ่า โจรขโมยรถล่าสุดนี่เนาะ เป็นรถ รถเวฟ รถอิหยังหั้นนะทุกคน รถปลาพร้าวบ่เขาฮ้องนะ ที่ ที่ถูกขโมยไปล่าสุดนี่เนาะ อ่า สงสารเนาะทุกคนเนาะ แบบ อ่า ทางครอบครัวก็สูญเสีย สูญเสียแน่เนาะ แบบ อ่า ผู้เป็นแม่นะ เลาป่วยเลาหยังเนาะ แล้วก็เกิดเรื่องในเวลาเดียวกันได้ทุกคนเนาะ คล้ายๆแบบว่า ผู้ ผู้เสียชีวิตก็คือแบบเสียชีวิตเนาะ แล้วก็ถูกโจรลักไปอีกเนาะ บ่รู้ ก็บ่แม่นดอกว่าโจรแบบว่ามันตั้งมาลักอีก คือแบบจั่งใดนะ คนสาวสีว่าคนน่าจะบ่ไกลปานใดดอกทุกคนเลย คือคนเข้าออกเนาะ เฝ้าคนที่ป่วยอยู่นะ คนหลายเข้าออก แล้วเพราะว่ารถก็หายไปเลยจั่งซี้นะทุกคนเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้บ้านเมืองก็ทุกคนเลยเนาะ และทีนี้ เอฟ ซี ก็อยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้ เอฟ ซี ก็ว่าจะฝากอันกล้องวงจรปิดมาให้ แต่ก็ แต่ก็เพิ่นก็ยังบ่ได้เอามาให้เนาะ เพิ่นก็เว้าโดนแล้วแหละ แต่ก็ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ อัน อ่า เอาก็ได้ บ่ บ่เอาก็ได้จั่งซี้นะทุกคน เพราะเพิ่น เพิ่นก็ว่าสิให้เนาะ แต่ยังก็ยังบ่ได้ให้นะ มาก็ติดกล้องวงจรไว้ก็ดีคือกันเนาะทุกคน เพราะมันเกิดปัญหาอิหยังมันก็จะได้ตามทันเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าสาวสีเห็นบ้านเมืองเพิ่นมีกล้องวงจรปิดก็ตามร่องรอยเนาะ แบบคือจุดนี้ อ้าว แล้วก็ไปกล้องวงจรตัวนั้นแบบ โอ้ มัน มันดีอะทุกคนว่าอะไรกันเนาะ คือ คืออันนี้แหละนี่ ก็สงสงสารอยู่เนาะทุกคนเนาะก็สาวสีก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะทุกคน ก็ อ่าประมาณพรุ่งนี้เนาะมื้ออื่นสาวสีก็จะไป แบบ อยู่บ้านก็เขาเอิ้นกินทานเนาะคือคือแบบว่าเรา ไปงาน ศพจั่งซี้นะทุกคนเนาะ อยู่บ้านก็มีเอาข้าวสารเนาะแล้วก็มีมีเงินมีหยังที่แบบเราเอาไปช่วยเพิ่นนะช่วยเหลือเพิ่น เนาะแต่ว่าในหมู่บ้านนี่มันก็มีอยู่แล้วอ่า เก็บ สมมุติว่าผู้เสียชีวิตเนาะเก็บ อ่าเรือนละเท่าไหร่จั่งซี้ทุกคน เก็บให้ว่าแล้วก็เนาะ เก็บรวบรวมเบิดอ่าแต่ละบ้านแต่ละบ้านนี่ก็แล้วก็ไปให้คนนั้นหั้นนะ เขาฮ้องว่าอันประกันภัยประกันภัยก็คือ เสียค่าประกันภัยประกันสังคมเสียค่าอันนี้หั้นนะทุกคน มันสิมีชื่อฮ้องอยู่เนาะ แม่นจั่งสิย้านเอิ้นบ่ถูกเนาะ มันก็จะเป็นแบบแบบนั้นแหละ ไผก็ตามอ่า เสียชีวิตเพิ่นก็จะเก็บเอาเนาะเรือนละสามสิบพันกีบเนาะทุกคนเนาะ พอได้ พอได้ช่วยกันเพราะว่าบ้านสาวสีนี่ก็หลายแล้วทุกคนเลย อ่าประมาณ พันกว่าหลังคาเรือนน่ะทุกคน เนาะในหมู่บ้านแต่ว่าเข้าช่วงนี้น่ะ เงียบแรงทุกคนเลย คือแบบหนุ่มสาวก็มีอยู่แต่บ่หลายเนาะบางคนก็เออสาวสีเวลาเว้านะเว้าเวอร์เนาะว่าหนุ่มสาวบ่มีเวลาแบบอ่าทำบุญเป็นเป็นงานงานช่วงเทศกาลนี้หนุ่มสาวก็หลาย คือเขาเจ้ามาเลยทุกคนเอ้ยบ้านสาวสีนะคือแบบไปทำงานอยู่ไทยอยู่หยังอยู่ แต่ว่าเวลาแบบเป็นงานใหญ่ช่วงเทศกาลอันนี้เขาเจ้าก็จะมาเนาะแต่เขาเจ้าก็ไปอีก มาช่วงต่อบัตรหรือ มาแป๊บๆเนาะแล้วก็ไปอีกจั่งซี้นะทุกคนแบบมาเยี่ยมยามบ้านเนาะ ก็ไปคือเก่ามัน อยู่บ่คงที่ดอกอยู่บ้านเนาะทุกคน คันจะหานะมันก็ต้องหาหลายทางแบบมันต้องดิ้นรนแบบหนักแรงอยู่บ้านนะ เนาะงานก็จั่งซั้นแหละ คือคันสมมุติว่าจะไปเป็นลูกน้องลูกหาเขาก็ <laughs> เงินเดือนก็ ล้านสองล้านสามล้านจั่งซี้นะคันแบบในอัน ราชการเนี่ยก็อาจจะสูงกว่าหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเลยคันแบบประชาชนธรรมดาแบบไปเป็นลูกน้องเขานี่นะ มันก็แล้วแต่บางบริษัทก็เอา อันล้านกว่าก็มีสองล้านสามล้าน มันก็อยู่ที่ สองพันสามพันน่ะทุกคนบ่เกินไปสี่พันห้าพันดอกเนาะเอาซุมเจ้าอยู่ได้บ่คือข้าวของมันก็แพงกว่าเก่าเนาะ อ่าเวลาเราไปซื้อข้าวของอะ ข้าวของแพงเงิน ทุกคนคิดเอาว่า ในยุคนี้เงินเดือน สองพัน สามพัน แต่ค่าใช้จ่ายสูง ซุมเจ้าว่าสินั่นจั่งใด บางคนก็ว่า โอ๊ย ก็สิเป็นหยัง คนที่อยู่เขาก็ยังอยู่ได้ มันอยู่ได้ แต่ว่ามันก็หาหลายทางเด้ทุกคน มันก็หาอยู่หากินแบบตามมีตามเกิด หานั่นนี่เพิ่มจั่งซี้นะทุกคนเนาะ เข้าใจบ่ มันยังอยู่ได้ คือแบบ อ่ะ สาวสีมาอยู่บ้านนี่แหละ อ่ะ ก็ยังอยู่ได้เด้ อยู่ได้ก็ญ้อนแบบเฮาก็ ข้าวเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินแม่นบ่ล่ะทุกคน แล้วก็อันแนวอยู่แนวกินก็หาแบบบ้านๆเนาะ หน่อไม้ กบ เขียด ปู ปลา หอยจั่งซี้นะ คือมันต้องหากินแบบนี้ แล้วก็เครื่องปลูกของฝังก็ปลูกกินเองจั่งซี้นะ มันก็พออยู่ได้อยู่ แต่คันแบบไปเป็นลูกน้องเขาแบบเงินเดือนส่ำนั้นมันก็หนักอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าคือ คือสาวสีอยู่เดียวเดี๋ยวนี้ค่ะทุกคน มันก็อยู่ได้อยู่ แต่ว่ากับอ่าเงินเฮาก็เหลือเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่แบบทำงานฝั่งไทย เพราะว่าเฮาก็สร้างบ้านสร้างหยังแล้วหั้นนะทุกคน เหลือก็บ่บ่หลายแหละ สาวสีก็ยังลุ้นอยู่เนาะว่าเออจะจะขออันแม่ไปทำงานอีกบ่อยู่ฝั่งไทยนี่เนาะทุกคน เพราะว่าเว้าต่อหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเรือนครัวอิหยังก็ยังบ่ทันได้แล้วเดะทุกคน สาวสีก็ลุ้นอยู่ว่าเออจะขอแม่อีกบ่ ไปนี่คือสาวสีเป็นคนไปไปเฮ็ดงานน่ะต้องไปดนเนาะ คือเป็นหยังถึงดนก็คือต้องเฮ็ดให้มันได้ในสิ่งที่ที่ตั้งเป้าไว้นะทุกคน คันแบบบ่แม่นว่าไปไปหาเงินแล้วไปหลิ้นไปกินไปเที่ยวแบบไปใช้ชีวิตจั่งซี้นะทุกคน ใช้มันหักใช้อยู่ดอก แต่ว่าในในส่วนที่สาวสีตั้งเป้าไปไว้มันคือมันคือต้องได้นะ มันก็ต้องอยู่ดนแน่เนาะทุกคนเนาะ คือคันแบบเราเฮ็ดงานใหญ่จั่งซี้ งานใหญ่เป็นหยังคือแบบอ่าสร้างบ้านบ่อ่าเฮ็ดเรือนคอกเรือนครัวจั่งซี้นะทุกคน อันนี้เขามันก็คืองานใหญ่เติบเนาะ เพราะเพื่อเราสิเฮ็ดได้มันก็อ่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงจั่งซี้นะ มันก็ต้องใช้เวลา คือสาวสีไปได้กว่าจะได้บ้านหลังหนึ่งนี่สาวสีอยู่เจ็ดปีแปดปีเนาะทุกคนเนาะ แต่เจ็ดปีแปดปีก็บ่แม่นว่าได้แต่บ้านดอก เราก็อ่าใช้หนี้ใช้สินเนาะ อ่ามีเก็บเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะทุกคน แต่เล็กๆน้อยๆมันก็จะเบิดเบิดไปนำแหละคันได้มาอยู่บ้านเนาะ แต่อย่างน้อยเราก็ใช้จ่ายน้อยลงอยู่อยู่บ้านนะ เราก็ใช้แต่ซื้อแต่ของที่มันจำเป็นเนาะ อันจั่งใดนะ อ่าผงชูรส อันน้ำปอกน้ำปลาไปซี้ ในในสิ่งที่เราอันผลิตเองบ่ได้นะทุกคน แล้วก็ของใช้หั้นนะ เราก็สิใช้แบบประมาณนี้ คันของอยู่ของกินก็คืออ่าตามที่ เอฟ ซี เห็นนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ คือสาวสีก็จะหากินแบบบ้านๆ เอาหน่อไม้ยามยามเฮ็ดก็หาเฮ็ดจั่งซี้นะทุกคน มันก็เลยแบบลดค่าใช้จ่ายในการซื้อกินเนาะ เราก็ซื้อแต่ของของใช้จั่งซี้นะทุกคน อยู่ทุกมื้อนี้เนาะ มันก็จะประมาณนั้น แต่ว่าคันให้สาวสีเลือกเนาะคันแบบไปเป็นลูกน้องเขาเนี่ยสาวสีขอไปทำงานอยู่พู้นดีกว่าเพราะว่าค่าแรงมันก็สูงค่าตอบแทนมันก็ดีหั้นนะทุกคนเนาะ คันคันคันสิให้หาพี่มันมันก็เมื่อยส่ำกัน แต่ว่าค่าตอบแทนมันน้อยเนาะทุกคนอันนี้ก็เว้าตรงๆเลยเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงอีก เดือนเดือนชนเดือนบ่แม่นเดือนชนเดือนซ้ำแทบแทบจะบ่บ่พอนะทุกคนเอาง่ายๆเนาะ ก็ประมาณส่ำนั้นแหละทุกคนเอ้ยบ้านเมือง เป็นตาย้านขึ้นกว่าเก่าเนาะ แต่ อันโจรเรื่องโจรขโมยรถนี่ก็ มันก็ผ่านไปหลายปีแล้วแหละที่บ่มีนะทุกคนมาล่าสุดนี่ก็ โดนไปแล้ว เนาะ ทุกบ่อนทุกแจสาวสีว่ามันบ่น่าจะตามทันนะบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าต้องตามทันเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สาวสีก็มาเล่า สู่ฟัง เนาะมามาเว้ามาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟัง ว่า ว่าบ้านเมือง <laughs> สาวสีมัน มันมันมา ฮอดขั้นนี้อีกแล้วทุกคน <laughs> ขั้นที่ จะว่าจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ <sighs> เห็นแล้วก็ เมื่อยท้อใจนำเนาะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ไปมีความคิดเห็นจั่งใดเนาะทุกคนก็เม้นมาได้เนาะเดี๋ยวสาวสีว่างก็จะมาตอบให้เมื่อวานนี้ก็ อ่าบ่ได้ลงคลิปดอกทุกคนเลยโดนๆสาวสีก็ลงแหน่บ่ลงแหน่เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านอยู่หยังเนาะมันก็บ่ค่อยได้ไปทางใดอีกแล้วก็ลงแต่แบบบ้านๆเราก็ย้าน เอฟ ซี เบื่อเราก็เลยแบบอืม ลงแหน่บ่ลงแหน่นะทุกคน แต่ก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะสำหรับคนที่ยังเป็นกำลังใจให้ ไปทุกคนคลิปนี้สาวสีก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าบ๊ายบายจ้าสบายดี